หยุดนะ นั่นใครนะ ออกมานะ ท่านพ่อ ท่านแม่ โธ่ เจ้ามังกรน้อย โธ่ เจ้าแมวน้อย โธ่ เจ้าหมาน้อย ไอ้ลืม นี่นี่แกบอกว่ายังไงนะ วันนี้อากาศดีจริงๆเหมาะที่จะได้ไปเดินเล่นเลยนะเนี่ย <laughs> วันนี้อากาศดีจริงๆเหมาะที่จะได้ไปเดินเล่นเลยเนี่ย <laughs> โอ้วันนี้อากาศดีจริงๆน่าทดลองยาอันใหม่เลยนะเนี่ย
พี่สาวครับ วันนี้อากาศดีจริงๆเลย เหมาะที่จะได้ไปเดินเล่นนะครับพี่